พระวจนะของพระเจ้าเราจะดูต่อจากตอนที่สองวันนี้เป็นตอนที่สามในพระวจนะตอนนี้ในเรื่องของการตายและการเป็นขึ้นมาจากความตายวันนี้เราดูจากหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าในข้อที่ยี่สิบเป็นต้นไปแต่บัดนี้พระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและทรงเป็นผลแรกของพวกที่ล่วงหลับไปเพราะว่าในเมื่อความตายเกิดขึ้นโดยมนุษย์คนหนึ่งการเป็นขึ้นจากความตายก็เกิดขึ้นโดยมนุษย์คนหนึ่งเช่นกันเพราะว่าเช่นเดียวกับที่ทุกคนต้องตายโดยเกี่ยวเนื่องกับอาดัมทุกคนก็จะได้รับชีวิตโดยเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์แต่ว่าจะเป็นไปตามลำดับคือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรกต่อจากนั้นคือคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์ในเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมาแล้วก็จะเป็นเวลาอวสานซึ่งพระคริสต์จะทรงมอบอาณาจักรแด่พระเจ้าพระบิดาและจะทรงทำลายภูตผีที่ครอบครองทั้งหมดภูตผีที่มีสิทธิอำนาจและที่มีฤทธานุภาพเพราะว่าพระคริสต์ทรงต้องครอบครองจนกว่าพระเจ้าจะทรงปราบศัตรูทั้งหมดให้อยู่ใต้พระบาทของพระคริสต์ศัตรูตัวสุดท้ายที่จะถูกทำลายคือความตายเพราะว่าพระเจ้าทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจภายใต้พระบาทของพระบุตรแต่เมื่อพระคัมภีร์กล่าวว่าทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจนั้นก็รู้ชัดกันอยู่แล้วว่ายกเว้นพระเจ้าผู้ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจพระองค์ เมื่อทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจพระองค์แล้วเมื่อนั้นพระองค์เองก็จะทรงอยู่ใต้อำนาจพระเจ้าผู้ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจพระองค์เพื่อพระเจ้าจะทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง มิฉะนั้นพวกที่ให้รับบัพติศมาเพื่อคนตายนั้นจะทำอย่างไรถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาเลยและทำไมจึงมีการให้รับบัพติศมาเพื่อคนตายและทำไมเราจึงเสี่ยงอันตรายตลอดเวลาพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าตายทุกวัน ข้าพเจ้าขอยืนยันโดยความภูมิใจในพวกท่านที่ข้าพเจ้ามีในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราถ้าข้าพเจ้าต่อสู้กับสัตว์ป่าในเมืองเอเฟซัสด้วยความหวังแบบมนุษย์เท่านั้นข้าพเจ้าจะได้ประโยชน์อะไรถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาก็ให้เรากินและดื่มเถิดเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะตายอย่าหลงผิดเลยการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีงามจงมีสติขึ้นมาใหม่และอย่าทำบาปอีกเลยเพราะว่ามีบางคนไม่รู้จักพระเจ้าที่ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้ท่านละอายใจจากข้อที่ยี่สิบต่อเนื่องจากสองตอนที่ได้แบ่งปันในเรื่องนี้เพื่อให้เราเห็นถึงความสำคัญของการที่เรามีชีวิตอยู่นั้นไม่เพียงแต่ที่เราเกิดแก่เจ็บตายแม้ไม่ต้องอาศัยศาสนาเราก็รู้อยู่แล้วคนที่เกิดก่อนเราหรือคนที่เกิดหลังเราเราก็เห็นตัวเราก็เห็นแต่พระเจ้าทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้แก่เราทั้งหลายว่าการที่เราเกิดมานั้นเราเกิดมาจากพระเจ้าเพราะชีวิตเป็นของพระองค์เรามาจากพระองค์เราใช้ชีวิตในจุดประสงค์ของพระองค์ และเมื่อเราตายเราก็กลับไปหาพระองค์การดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันทุกเวลาในชีวิตของเรานั้นเกี่ยวข้องกับพระองค์ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับพระองค์ทั้งหมดในชีวิตปกติทั่วไปของเราถ้าเราสังเกตสิ่งที่เราดูเราดูอะไรอาหารเนี่ยที่เรากินเข้าไปมันมีผลต่อชีวิตของเราทั้งหมดซึ่งมีทั้งอาหารคำว่าอาหารไม่ได้เป็นเพียงแต่อาหารที่เรากินดื่มแต่อะไรที่มันเข้ามาในชีวิตของเราที่เป็นทั้งกายใจและวิญญาณร่างกายต้องการอาหารวิญญาณต้องการอาหารวิญญาณ ถ้าเราเอาร่างกายของเรา ไปกินสิ่งที่ไม่เป็นอาหารเราเคยได้ยินข่าวใช่ไหมว่าเขาไปพบพลาสติกเต็มอยู่ในท้องปลาปลาทะเลปลาบ้านเราก็แล้วแต่ตามบ่อตามแม่น้ำและเขาไปพบมันเมื่อบางทีก็จับมันได้ในขณะที่มันป่วยหรือบางทีเขาก็เอาศพที่มันตายขึ้นมาผ่าว่าทำไมสัตว์ที่แข็งแรงจึงตายเมื่อผ่าเข้าไปก็ปรากฏว่ามันมีสิ่งที่ไม่ใช่อาหารมีทั้งพลาสติกมีทั้งสิ่งของสารพัดที่ผู้คนโยนลงไปในน้ำและปลามันก็กินมันมีผลต่อชีวิตของปลาด้วยในสิ่งที่เราดูผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านโลกมือถือความคิดคำพูดอารมณ์การใส่ใจการทุ่มเททุกสิ่งที่เกี่ยวข้องรายรอบชีวิตของเรามันมีผลต่อชีวิตของเรามันเป็นการซึมซับมันเป็นการกินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวแล้วก็บางคนก็ตั้งใจที่จะกินตั้งใจที่จะดูตั้งใจที่จะเสพตั้งใจที่จะบริโภคตั้งใจที่จะกินดื่มเพราะสิ่งที่เรากินดื่มเข้าไปมันจะมีผลต่อการตอบสนองต่อร่างกายถ้าสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็จะนำผลที่ไม่ดีมาต่อร่างกายทั้งระยะสั้นระยะยาวทั้งปัจจุบันและอนาคตอาหารบางอย่างที่เรากินดื่มเข้าไปเนี่ยถ้ามันไม่ดีมันก็มีปฏิกิริยาท้องเสียเป็นไข้อาหารเป็นพิษตอบสนองเร็วแต่มีหลายสิ่งที่ไม่ได้ตอบสนองและเกิดขึ้นเร็วแต่มันสะสมอย่างสำคัญทำให้ผู้คนเจ็บป่วยอ่อนแอ หมดเรี่ยวหมดแรงหลายคนฉีดวัคซีนที่ผ่านมามีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นตามมาจนหมอที่เป็นผู้ที่บังคับให้ผู้คนฉีดผ่านไปสี่ปีห้าปีก็ถึงออกมายอมรับว่าสถิติของคนที่ตายหลังจากฉีดวัคซีนผู้คนเดี้ยงผู้คนมีโรคแทรกซ้อนผู้คนมีผลข้างเคียงมีผลร้ายมากเกินกว่าที่จะประเมินได้มีผลร้ายมากกว่าผลดีคนก็เลยกลายเป็นหนูลองยาอย่างตามสำนวนที่เราพูดกัน เพราะมันเข้าไปในร่างกายของเรา มันไปทำให้ระบบต่างๆในร่างกายนั้นรับผลกระทบจากอิทธิพลของวัคซีนสิ่งที่เราดูจากโทรศัพท์สิ่งที่เราดูจากอินเทอร์เน็ตสิ่งที่เราพูดคุยพบปะอย่างที่พระคำของพระเจ้าบอกในข้อที่สามสิบบอกว่าอย่าหลงผิดเลยการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีงามนี่ก็เป็นอิทธิพลหนึ่งที่เป็นเหมือนอาหารที่มันมีผลต่อร่างกายในชีวิตของเราต่อนิสัยของเราคริสเตียนบางคนเคยติดเหล้าเมื่อมาเชื่อพระเจ้ามีกำลังในการยืนหยัดเลิกได้แล้วแต่ภายหลังก็ไม่รู้จะหยิ่งไม่รู้จะไม่ระวังก็ไปนั่งอยู่ท่ามกลางผู้ที่กินเหล้าไม่มีทางที่เขาจะรอดได้ อย่าคิดว่าตนฉลาดที่เรารอดนั้นเพราะเราพึ่งพระองค์คนทั้งหลายที่เคยล่วงประเวณีเคยหย่าร้างเคยมีปัญหาสารพัดนิสัยต่างๆแต่เมื่อเรายังใช้โทรศัพท์ที่เราไม่ได้สัตย์ซื่อเรายังไปแชทหาคนนั้นคนนี้ในมุมมองหมาหยอกไก่ในที่สุดเราก็จะทำบาปนี่คือการคบคนชั่วย่อมเสียนิสัยมันเป็นอาหารมันเป็นอุปนิสัยมันเป็นสิ่งที่เข้ามาในร่างกายของเรา อีกสารพัดมากมายคนที่เลิกจากบุหรี่เลิกจากยาเสพติดเลิกจากการพนันถ้าเราไม่ตัดขาดถ้าเราไม่ถูกตรึงทำไมพระเจ้าให้การตายของพระเยซูเป็นเครื่องหมายสำหรับเราเพราะการตายคือการตายจากความสัมพันธ์นั้นคนตายไม่กลับมาสนทนาสามัคคีกับคนที่เป็นอยู่ไม่มีใครสามารถที่จะสื่อสารกับศพได้การที่เราทำบาปและเลิกการทำบาปคือเราไม่กลับไปสื่อสารกับมันอีกไม่กลับไปสัมพันธ์กับมันอีกนี่คือสิ่งที่พระคริสต์ต้องตายแต่หลายคนทำสิ่งที่เก่งกว่าพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงตายแล้วและถูกฝังไว้แต่ผู้คนมากมายที่ดำเนินชีวิตนั้นกลับไม่ได้ฝังชีวิตเก่าและยังเก็บชีวิตเก่าไว้ใช้ไว้กินไว้ดื่มขอพระเจ้าช่วยเราในเรื่องนี้เพราะว่ามันจะมีผลต่อชีวิตของเราเราเองนั่นแหละแต่ละคนนั่นแหละเรากินอะไรดื่มอะไรมันจะมีผลต่อเราเมื่อบางคนได้รับการเตือนบอกว่าอย่าดื่มเหล้าอย่าสูบบุหรี่อย่าเล่นการพนันอย่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็แข็งคอขึ้นมาบอกว่าไม่ได้เอาเงินของเจ้ามาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็แน่นอนแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นเราเองนั่นแหละจะได้รับเพราะเราทุกคนจะต้องประพฤติต่อหน้าพระเจ้าประพฤติต่อพระองค์สิ่งที่เราได้รับได้รอดมีกำลังสามารถทำการดีมีพระพรสิ่งดีทุกอย่างมาจากพระองค์และพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์แต่การประพฤติในสิ่งต่างๆที่เรายังไม่ได้ทิ้งไม่ได้กลับใจหรือเราเอาศพมาไว้ในชีวิตของเรามันจะเน่าแน่นอนเพราะนั้นการไม่กลับใจของเรามันจะเกิดขึ้นมันจะมีผลที่เกิดขึ้นบัดนี้พระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วบัดนี้พระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและเป็นผลแรกของพวกที่ล่วงหลับไปเพราะว่าในเมื่อความตายเกิดขึ้นโดยมนุษย์คนหนึ่งการเป็นขึ้นจากความตายก็เกิดขึ้นโดยมนุษย์คนหนึ่งเช่นกันการตายของมนุษย์เกิดขึ้นจากมนุษย์คนหนึ่งคืออาดาม การเป็นขึ้นมาจากความตายเกิดจากมนุษย์คนหนึ่งคือพระคริสต์เพราะอาดามตายแล้วและทุกคนในโลกนี้ที่เป็นมนุษย์ที่ไม่ได้ต้อนรับการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ไม่ได้ฝังชีวิตเก่าและเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระองค์ก็อยู่ฝ่ายเดียวก็คือด้านตายตายอย่างเดียวตายอย่างเดียวด้วยเหตุนี้ชีวิตของเราไม่ว่าจะดำเนินชีวิตอยู่และยังมีลมหายใจยังทำมาหาเลี้ยงชีพอยู่แต่ความสัมพันธ์ได้ตายแล้วจากพระเจ้าและกำลังรอคอยและมันก็เน่าเฟะไปเรื่อยๆโลกและสรรพสิ่งในโลกจึงเสื่อมลงความมืดจึงมืดทึบมากขึ้น โลกและสรรพสิ่งในโลกกำลังล่วงไปตามพระวจนะเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข่าวดีสำหรับเราคือบัดนี้พระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายพระคริสต์ไม่ได้เป็นขึ้นมาเองโดยนายเยซูแต่พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายถูกทำใครทำพระเจ้าทรงทำฤทธิเดชของพระเจ้าทรงทำในเอเฟซัสบทที่หนึ่งผมได้แบ่งปันในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็พี่น้องอ่านได้แล้วก็หลายคนเคยสอนเคยเทศนาพระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายฤทธานุภาพที่พระองค์ให้กับเรานั้นเป็นฤทธิเดชเดียวกันที่ทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายได้ทรงประทานให้กับเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อดังนั้นการที่เรากลับใจใหม่ได้มีชีวิตใหม่ได้บังเกิดใหม่ได้ มันไม่ใช่ความเคร่งศาสนาของบรรดาศาสนาคริสต์แต่มันคือการดำเนินชีวิตที่ติดสนิทและสัมพันธ์สนิทและดำเนินชีวิตที่พึ่งพาเป็นอันเดียวกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นฤทธานุภาพพระวิญญาณปกคลุมอยู่เหนือน้ำในการทรงสร้างตั้งแต่เริ่มต้นในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อหนึ่งข้อสองพระวิญญาณทรงนำพระเยซูในการทำพระราชกิจพระวิญญาณเป็นผู้ที่ทำให้เราได้รับการรับรองเป็นผู้รับรองเราต่อพระพักตร์พระเจ้าว่าเราเป็นบุตรของพระองค์ไม่ใช่ใบทะเบียนตามสมาชิกของการเป็นคริสเตียนแต่ผู้ที่รับรองเราต่อพระพักตร์พระเจ้าคือพระวิญญาณที่สถิตอยู่ในเราพระวิญญาณเป็นผู้ตรวจเราเป็นผู้ให้คะแนนเราเป็นผู้ประทานกำลังให้กับเราเป็นทุกสิ่งในพระคุณซ้อนพระคุณให้กับเราที่จะมีชีวิตเราไม่สามารถเป็นคริสเตียนที่พอพระทัยพระเจ้าโดยความเคร่งของเรา แต่เราดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าโดยการที่เราทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ทำให้เรามีชีวิตบังเกิดใหม่การตายของพระเยซูเป็นการเปิดทางให้กับเราเป็นปลดล็อกเป็นลูกกุญแจที่ปลดล็อกให้กับเราเปิดประตูให้เราสามารถเข้ามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแต่ผู้ที่สัมพันธ์กับเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นพระราชกิจของพระองค์ทำหน้าที่แต่ละบทบาทหน้าที่แต่ละพระภาคของพระองค์ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงเมตตาต่อเราทั้งหลายก็คือวันนี้พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วโดยฤทธิเดชทรงถูกทำพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้พระเยซูนายเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชที่ทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายนั้นไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่อำนาจของโลกไม่ใช่อำนาจของศาสนาแต่คือฤทธิเดชและความเป็นของพระเจ้าที่ทรงกระทำในพระคริสต์เพราะว่าเมื่อในเมื่อความตายเกิดขึ้นโดยมนุษย์คนเดียวคนหนึ่งการเป็นขึ้นจากความตายก็เกิดขึ้นโดยมนุษย์คนหนึ่งเช่นกันเพราะว่าเช่นเดียวกับที่ทุกคนต้องตายโดยเกี่ยวเนื่องกับอาดัมทุกคนก็จะได้รับชีวิตโดยเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ทุกคนตายเกี่ยวเนื่องกับอาดัมทุกคนได้รับชีวิตโดยเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ถ้าเราไม่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์เราก็ยังอยู่ในความตายเดิมแต่เมื่อเราเกี่ยวข้องกับพระคริสต์เราตายแล้วเราเป็นขึ้นมาการเป็นขึ้นมาคือชนะความตายและเป็นการชนะที่เป็นชีวิตใหม่ไม่ใช่เป็นขึ้นมาและไปเอาชีวิตเก่า อย่างที่ผู้คนพูดแสลงแต่ว่าก็ไม่ควรจะไปเล่นแสลงในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสร้างใหม่แล้วเป็นคนที่ถูกสร้างเป็นคนที่ถูกทำให้เป็นขึ้นมานั่นหมายถึงเราไม่สามารถทำด้วยกำลังของเราแต่เราต้องทำด้วยการร่วมมือคู่สัญญาที่เราจะต้องรักษาสัญญาที่พระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานสัญญาและเราเป็นคนที่ตอบสนองสัญญาเราต้องมีคู่สัญญาของการตอบสนอง เราจึงต้องเป็นขึ้นมาถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์คนนั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างถูกสร้างเราไม่ได้สร้างตัวเองแต่เรามอบให้พระองค์สร้างเราเราต้องร่วมมือกับพระองค์ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆเดิมๆเก่าๆของความตายทั้งหมดล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่สิ่งที่ฟื้นจากความตายที่มาจากพระวิญญาณผู้ให้ชีวิตเราจึงเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์เพื่อเราทั้งหลายจะมีชีวิตใหม่ตามแบบของพระวิญญาณไม่ใช่ตามแบบของอาดัมแต่ตามแบบของพระคริสต์ไม่ใช่ตามแบบของเนื้อหนังศาสนาปรัชญาอุดมการณ์แต่เกิดจากพระวิญญาณผู้ทรงทำให้เรามีชีวิตสรรเสริญพระเจ้าทุกคนก็จะได้รับในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเช่นเดียวกับทุกคนที่ต้องตายโดยเนื่องกับอาดัมทุกคนก็จะรับชีวิตโดยเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์แต่ว่าจะเป็นไปตามลำดับคือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรกต่อจากนั้นก็คือคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์ในเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมาแล้วก็จะเป็นเวลาอวสานซึ่งพระคริสต์จะทรงมอบอาณาจักรแด่พระเจ้าพระบิดา และจะทรงทำลายภูตผีที่ครอบครองทั้งหมดซาตานสมุนของมันเทพผู้ครองเจ้าที่เจ้าทางประจำบ้านประจำเรือนประจำคุ้มประจำหมู่บ้านประจำตำบลประจำอำเภอประจำจังหวัดประจำภาคเทพผู้ครองศักดิเทพผู้ครอบครองเอเชียผู้ครองเปอร์เซียผู้ครอบครองยุโรปผู้ครอบครองอเมริกาผู้ครอบครองบนบกทะเลในน้ำภูตผีเหล่านี้ทั้งหมดพระองค์จะทรงทำลายเพราะมนุษย์ทั้งโลกอยู่ใต้อิทธิพลของภูตผีเหล่านี้ทั้งหมดและเมื่อผู้ที่ครอบครองเขาถูกทำลายผู้ที่อยู่ใต้การครอบครองถ้าเราไม่ย้ายออกจากอำนาจเหล่านั้นโดยการการย้ายคือการเปิดใจต้อนรับเอาพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราออกจากดินแดนเดิมออกจากเขตแดนเดิมออกจากอิทธิพลเดิมออกจากนายเดิมกลับมาสู่ชีวิตอยู่ภายใต้พระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์เจ้าชีวิตองค์จอมเจ้านายเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเราจึงจะสามารถรอดได้ข้อยี่สิบห้าบอกว่าเพราะว่าพระคริสต์ทรงต้องครอบครองจนกว่าพระเจ้าจะทรงปราบศัตรูทั้งหมดให้อยู่ใต้พระบาทของพระคริสต์ปราบศัตรูทั้งหมดและศัตรูตัวสุดท้ายในข้อยี่สิบหกบอกว่าศัตรูตัวสุดท้ายที่จะถูกทำลายคือความตายเพราะความตายเป็น ศัตรูที่ครอบครองทุกคนเบ็ดเสร็จดังนั้นทุกคนต้องตายเนื่องจากความบาปพระเยซูการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์จึงประกาศชัยชนะเหนือความตายไม่มีใครรอดจากนรกซึ่งเป็นสถานที่ของความตายได้แต่คนที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์พระองค์ย้ายเราออกจากแดนผู้ตายมาสู่แดนสวรรค์ซึ่งเป็นแดนแห่งชีวิตเส้นทางที่เราดำเนินชีวิตในการต้อนรับพระเยซูเราได้รับสิทธินี้เต็มตั้งแต่ที่เราได้กลับใจต้อนรับพระองค์สำหรับคนที่ต้อนรับพระองค์แต่ยังไม่กลับใจเราก็ยังเป็นเหมือนสำนวนที่บอกว่าขาหนึ่งอยู่นอกคุกขาหนึ่งอยู่ในคุกขาหนึ่งกำลังจะลงนรกยังอยู่ในนรกอีกขาหนึ่งกำลังจะก้าวขึ้นสวรรค์แต่การเหยียบเรือสองแคมไม่มีใครรอดได้ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องการให้เรารู้นี่คือความจริงที่ตรงไปตรงมาว่า ศัตรูตัวสุดท้ายพระองค์จะทำลายก็คือความตาย เพราะนั้นถ้าใครก็แล้วแต่ที่สามารถกลับใจทิ้งชีวิตเก่าและมอบชีวิตของเราดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณความตายถูกกำจัดออกไปจากชีวิตของเราแม้วันหนึ่งเราต้องตายจากร่างกายแต่วิญญาณของเราที่เป็นชีวิตนิรันดร์นั้นเราทั้งหลายจะไม่ต้องตกนรกนิรันดร์เป็นการชนะความตาย และถ้าหากเวลาที่เราไปอยู่ในช่วงเวลาที่พระเยซูเสด็จกลับมาคนที่ถูกรับก็คือคนที่ไม่ตายคำว่าไม่ตายคือคนที่รอดแม้ว่าหลายคนตายไปแล้วแต่วิญญาณของเราจะไม่ตายและคนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่กลับใจช่วงเวลาที่พระองค์เสด็จมาเราก็จะถูกรับขึ้นไปทันที เพราะว่าพระเจ้าทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจภายใต้พระบาทของพระบุตรแต่เมื่อพระคัมภีร์กล่าวว่าทรงทำให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจนั้นก็รู้ชัดอยู่แล้วว่ายกเว้นพระเจ้าผู้ทรงทำให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจพระองค์เมื่อทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจพระองค์แล้วเมื่อนั้นพระบุตรพระองค์เองก็จะทรงอยู่ใต้อำนาจพระเจ้าผู้ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจพระองค์เพื่อพระเจ้าจะทรงเป็นเอกในทุกสิ่งในความเป็นพระบุตรพระองค์ยังทรงทำหน้าที่เป็นเหมือนผลแรกให้กับเรา แต่ในความทรงเป็นพระเจ้าของพระองค์นั้นก็เป็นความเป็นพระเจ้าอยู่แล้วเป็นความสมบูรณ์อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้มีอะไรที่ขัดแย้งนอกจากปัญญาของเราเข้าใจยังไม่หมดแต่ว่าพระองค์ยังทรงไว้ซึ่งความสมบูรณ์ในความเป็นพระเจ้าแต่ในฐานะที่ทรงรับสภาพเป็นมนุษย์นั้นพระองค์เป็นแบบให้กับเราตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายตั้งแต่การเชื่อฟังในการที่พระองค์ทำพระราชกิจที่แม่น้ำจอร์แดนไปจนถึงการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นมาจากความตายและการสำแดงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้อยู่กับเราสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เราที่จะเข้าสนิทกับพระองค์ในความตาย ให้กลับใจจริงๆเมื่อเราเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าและขอให้เรากลับใจและพระวิญญาณจะอยู่กับเราและช่วยเราให้รอดพ้นจากความตายเพื่อเราจะใช้ชีวิตพ้นจากมารร้ายและดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีศักดิ์ศรี พระเจ้าพระบิดาขออวยพรชีวิตของเราวันนี้ที่จะดำเนินชีวิตในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ที่ทรงให้เรามีชีวิตชนะความตายขอพระเจ้าเมตตาและทรงนำชีวิตของเราทุกคนมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าผู้ที่ช่วยเราให้รอดอวยพรการดำเนินชีวิตของเราทุกคนทุกวันเวลามอบทุกคนไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนครับพระเจ้าพรพี่น้องครับ